การชำระภาษีรถประจำปี ถือเป็นหน้าที่ของเจ้าของรถที่ต้องดำเนินการเป็นประจำทุกปี เพื่อสนับสนุนให้ประชาชนที่ต้องการชำระภาษีรถประจำปี ไม่ต้องเดินทางมาที่สำนักงานขนส่ง และสามารถชำระภาษีรถประจำปีล่วงหน้าได้อย่างสะดวกสบาย สำนักงานขนส่งจังหวัดยโสธร ขอเชิญชวนใช้บริการชำระภาษีรถประจำปีออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน DLT Vehicle Tax สามารถดาวน์โหลดโดยสแกน QR Code บนหน้าจอ หรือพิมพ์ค้นหาผ่าน Play Store หรือ App Store พิมพ์ค้นหาคำว่า DLT Vehicle Tax โดยดำเนินการตาม 3 ขั้นตอนต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ 1 ตรวจสอบวันครบอายุภาษีรถประจำปี จากคู่มือรถ หรือเครื่องหมายการเสียภาษี หรือตรวจสอบที่เว็บไซต์ eservice.dlt.go.th เมื่อทราบวันครบกำหนดแล้ว สามารถวางแผนชำระภาษีรถประจำปีล่วงหน้าได้ 90 วัน ก่อนวันครบกำหนดชำระภาษี ขั้นตอนที่ 2 เตรียมเอกสารหลักฐาน ประกอบด้วย คู่มือรถฉบับจริงหรือสำเนา หลักฐานการทำประกันภัยตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ และหากเป็นรถที่เข้าข่ายต้องตรวจสภาพ เช่น รถยนต์ที่มีอายุการใช้งานเกิน 7 ปี รถจักรยานยนต์ที่มีอายุการใช้งานเกิน 5 ปี ให้นำเข้าตรวจกับสถานตรวจสภาพรถเอกชนก่อน ขั้นตอนที่ 3 ชำระภาษีรถประจำปีออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน DLT Vehicle Tax ทั้งนี้ในการลงทะเบียนจะเป็นการใช้อีเมลเพื่อรับรหัสยืนยันตัวตนหรือ OTP เมื่อดำเนินการเรียบร้อยแล้ว สามารถเลือกช่องทางการรับเครื่องหมายการเสียภาษีทางไปรษณีย์ ซึ่งท่านจะได้รับภายใน 5 วันทำการ หรือสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานคร สามารถเลือกพิมพ์เครื่องหมายการเสียภาษีได้ด้วยตนเองที่ตู้คีออสก์ ซึ่งติดตั้งอยู่ในสำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครได้อีกช่องทางหนึ่ง DLT Vehicle Tax สะดวก รวดเร็ว ไม่ต้องเดินทาง